สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์นะฮะประจำสัปดาห์นะครับผมรายการเทรดตามซิ่งวิ่งตามโครงสร้างนั่นเองนะฮะอ่าเป็นไงกันบ้างครับทุกคนนะครับผมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับก็ได้ทำกำไรตัว เอ็น ยู กันไปจุกๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราเข้าจากอะไรนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการเข้าจาก Elliott Wave ทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตลาดตอนนี้เป็นไงกันบ้างนะฮะ อย่างทองคำนะครับผมในภาพ มันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราก็ได้เห็นได้ว่านะครับราคานะครับมีจากขึ้นสามลงมาขึ้นสี่แล้วก็กำลังจะขึ้นมาขึ้นห้า ตรงชุดนี้นะครับพอเราซูมมาที่ขึ้นห้าตรงนี้นะ ก็ได้ได้ที่ เอ่อเป็นภาพวิกตรงนี้นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะแล้วก็กำลังจะมีการปรับตัวลงมานะครับ พอราคามีการปรับตัวลงมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เราก็ซูมเข้าไปนะครับในวีคตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็นภาพ day นะครับผมได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขึ้นมาเป็น A กำลังจะลงมาเป็น B นะครับทีนี้ครับตอนที่ราคามันลงมาเป็นคลื่น B ตรงนี้นะครับผม เราก็ได้เห็นนะว่ามันจะมี คลื่นนะครับใน B มีคลื่นแบบ เอ บี ซี corrective ลงมานะครับ พอมีคลื่น เอ บี ซี corrective ลงมาปุ๊บนะครับผมเราได้เห็นนะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้ นะครับที่มันมี demand อยู่ตรงแถวๆนี้นะฮะ อ่าเราซูมมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราก็ได้ demand ตรงนี้นะครับแล้วก็ในคลื่นที่มันลงมาตรงนี้นะครับเราก็ได้เป็นจุดสีดำตรงนี้สีดำคือของ หนึ่ง เอช นะครับผมหรือว่าของ หกสิบ เอ็ม นะฮะณตรงนี้ครับผมประมาณ หนึ่ง เอช นะครับผมมันจะมีตัว supply ตรงนี้อยู่นะครับผมทั้งนี้นั้นต้องรอการ confirm นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว supply ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรอราคานะครับมันทำไปเป็นขึ้นสี่แล้วขึ้นห้า เพื่อที่จะรอ เข้า buy ที่ตรงนี้ confirm เข้า buy ที่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมสำหรับกราฟของทองคำกราฟของทองคำนะครับผมไปดูที่สี่ชั่วโมงกันเลยนะครับเพราะว่าเรา ลงมาถึงสี่ชั่วโมงแล้วนะนี่ สี่ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นภาพเป็นภาพแบบนี้นะครับราคาขึ้นมาเป็น คลื่น A นะครับเป็นคลื่น A ใหญ่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วครับผมราคาก็ ขึ้นมาลงมาเป็น A เล็กนะครับ B เล็กแล้วก็กำลังจะลงมาเป็น C เล็กตรงชุดนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็ได้เป็นจุดนะครับผมในการที่จะรอเข้าเทรด นะครับทั้งนี้นั้นก็เดี๋ยวรอ confirm กันอีกทีนะครับตอนที่ราคาเข้ามาใกล้เพื่อให้ได้ เอส แอล ที่มันน้อยลง นะฮะแล้วก็ได้ อาร์ อาร์ ที่มันสูงขึ้นนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอเข้าเทรดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ครับผมก็เดี๋ยวตั้ง alert เอาไว้ได้นะครับ วิธีการตั้ง alert ก็มากดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถตั้ง alert ได้ เลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวทองคำนะครับระดับราคานะครับอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ห้า ประมาณแถวๆนี้นะครับผมก็เป็นจุดที่จะรอ confirm กันนะครับเรารอ confirm เพื่ออะไรนะครับ หนึ่ง เราจะสามารถได้จุดเข้านะครับที่แม่นยำนะครับผม อันที่สองครับ เราจะได้ระยะ เอส แอล นะครับที่มันแคบลงนะฮะ พอ เอส แอล มันแคบนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถ run กำไรไปได้แบบสูงๆแบบจุกๆเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือทองคำนะครับผมล่าสุด เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมของตัว เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี หรือว่า Kiwi Dollar นะครับ Kiwi Dollar นะครับผมผมก็ให้สัญญาณเทรดไปเมื่อเมื่อวัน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 ศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับในไลฟ์นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมที่ราคามันปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการทำการ confirm นะครับผมแล้วก็มีการปรับตัวลงมาสวยๆเลยนะครับ อาร์ อาร์ นะครับตกประมาณสามก็กว่าเลยนะครับผมสามก็กว่านะฮะก็ถือว่ากำไรจุกๆนะฮะโอเค แล้วก็ล่าสุดนะครับผมราคามีการปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับจะทำอะไรได้บ้างนะฮะอืมณตรงนี้ฮะเออตอนแรกเหมือนมีจุดในการ confirm แถวนี้นะครับ แต่ว่านอกเวลาทำการนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เข้าเทรดนะครับ นอกเวลาทำการนะครับผมทางนี้ทางนั้นก็ถ้าเป็นนอกเวลาทำการประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม แต่ถ้าใครเข้าเทรดนะครับ ก็จะเป็นราคาปัจจุบันเลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เข้าเทรดนะ เพราะว่าสถิติไม่ค่อยดีมากนะผม แล้วก็ผมไม่ค่อยสะดวกกับการเข้าเทรดนอกเวลาทำการด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ยู นะครับผม ทางนี้ทางนั้น ต่อมาครับเรามาดูกันต่อ จี เอ นะครับครับ จี บี พี เอ ยู ดี จี บี พี เอ ยู ดี นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าเทรดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถ pending นะครับ แล้วก็ ที พี เอส แอล นะผมตกประมาณสามเท่ากับสี่ร้อยจุดนะครับ หรือว่า สี่สิบ พิปนะครับ ตรงนี้นี่สามารถเข้าเทรดได้เลยนะ pending ได้เลยนะครับผม ระดับราคานะครับผมอยู่ที่นี่เป็น อ่า supply zone นะฮะ โอเค ก็คือ หนึ่งจุดแปดแปดเก้าเจ็ดสอง นะครับ หนึ่งจุดแปดแปดเก้าเจ็ดสอง ด้วยความที่หน้า sell ได้เปรียบนะครับ ก็ อ่า ตรงนี้ก็ อ่า รอเข้าเทรด buy อ่า sell ลงมา นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับผมมาดูกันต่อที่ อี แคด นะฮะ ก็คือ ยูโรแคนาดา นะครับผม สักครู่นะ ยูโรแคนาดานะครับผมก็ใน หกสิบ เอ็ม โอเคของ สิบห้า เอ็ม นะครับผมก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ต่อเข้าเทรด นะครับผม โอ้ขอโทษครับเป็นของ Day ก็ตรงเนี้ย profit margin ไม่พอนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอ profit margin กันก่อน นะครับตัวนี้ คือระยะการทำกำไรนะครับมันไม่พอ โอเค เดี๋ยวไป ดูของ Day กันครับ อันนี้เป็นภาพ Day เลยนะครับ ภาพ Day เนี่ยเราก็ได้เห็นได้ว่านะครับราคานะครับมีการทำลงมา ห้า คลื่นแล้วนะครับ พอมีการทำลงมา ห้า คลื่นนะครับผมแล้วก็ราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของคลื่น หนึ่ง พอดีนะครับนะตรงนี้ก็คือเป็น Fibo นะครับที่วัดลงมานะครับ แล้วก็เราก็รอเข้าเทรดได้เลยนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น หนึ่ง ชั่วโมงเอ่อสี่ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในการ confirm นะครับในการเข้าเทรด ถ้าการ confirm ของของ Elliott Wave นะครับผมเราจะใช้การการการ confirm โดยใช้การเทรดขึ้น B นะฮะ อืม ก็ทางนี้ทางนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าติดต่อแอดมินเข้ามาศึกษาได้นะฮะ โอเค แล้วเราก็จะได้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้สูงมากๆแล้วมีความแม่นยำสูงมากๆนะครับผม โอเค ต่อมาครับผมตัว Bitcoin Bitcoin ล่าสุดนะครับผมก็จะมีตรงชุดนี้นะครับผมที่ราคาตอนแรกรอเข้า sell นะครับผมราคาก็ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับราคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะจะเห็นได้ว่าราคานะครับมีการ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องอัปเดตตัวตัว Fibo ขึ้นมานะครับผม ทางนี้ทางนั้นราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับตัวลงไป สวยๆมากๆนะฮะนี่ นะครับผมนี่ก็จะเป็นโซนนี้นะครับผมที่ เข้าเทรด นะครับผมราคาปรับตัวลงไปสวยๆเลย นะครับเป็นของตัว Harmonic นั่นเองนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ราคาใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้เราก็จะมีของตัว สี่ ชั่วโมงนะครับข้างบน อีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอราคาปรับตัวขึ้นมานะเป็นคลื่นซิกแซกนะฮะเป็น A ตรงนี้แล้วก็เป็น B ตรงนี้แล้วก็เป็น C ตรงจุดนี้ นะครับผมเราเข้าเทรดตรงนี้ได้เลยนะครับ confirm โดยใช้กลยุทธ์ของ Elliott Wave นะครับ โอเค ต่อมาครับผมมาดูกันต่อ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับผม ดับเบิลยู ที ไอ ก็จะมี ของ หกสิบ เอ็ม นะครับผมข้างบนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรา confirm โดยใช้ กลยุทธ์ของ Elliott Wave นะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูในราคาในใน Extension กันอีกทีนะครับ ก็เป็นคลื่นห้าคลื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็รอเข้าเทรด จบคลื่นห้านั่นเองนะครับผมซึ่งประมาณก็ Fibo ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับของคลื่นหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว เทรดไอเดียนะครับผมของวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวหน้างานนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในกลุ่ม ไลน์ นะครับผมทางนี้ทางนั้นก็สามารถเข้ามา เรียนนะครับผมแล้วก็เข้ามาในในกลุ่ม ไลน์ของพวกเราได้นะครับ หรือว่าเข้ามาเรียนกับเราได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่สิบนะครับเราจะมี Open House นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าใครอยู่ในคอร์สนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะโอเค เดี๋ยวประมาณนี้นะครับผมผมซิ่งบาโวทำเรื่องเทรดให้เป็นเรื่องง่ายและสนุกสวัสดีครับ